สวัสดี FC ครับผม ใครที่รอลับอิสราเอลครับ นี่ชุดนี้ ชุดนี้ครับผม งวดที่ผ่านมา ให้มาก่อนหมู่เลย แม่นบ่ ให้มาชุดเดียวชุดแรกด้วยก่อนใครเลย ก็คือชุดนี้ 746 ครับผม กะเขาเจ้าไปทำงาน เขาเจ้าโทรมาบอกเพิ่นเนาะว่า 746 เด้อ แล้วก็ 647 หมุนไปหมุนมาอยู่แค่นี้เนาะ นี่งวดก่อนนั่น งวดก่อนนี้เป็นมาอย่างนี้พี่น้อง เห็นกันไหม ชัดเจนเนาะ นี่คืองวดที่ผ่านมา เอางวดนี้เป็นจั่งใด ถามกันก่อน ถามกันก่อน
บ่ย่างนี่คิดว่า
ฮะ
บ่ย่าง
เอามันเป็นจั่งใดบ่ย่างอีกแล้ว
นี่ก็รถเด้อ
ว่างหันก็บ่มีค่ารถติ งวดว่างหันก็ว่าจังซี่ล่ะ ว่ามันบ่มีค่ารถ มันบ่ย่างว่าซั่นเด้พี่น้อง เออ
ของตัวเก่าแท้
ติ เอาเป็นจังไดที่ว่าคุยกันแล้วเมียบ่บอกติ
เอาเมียซื้อก่อนนี่ซื้อให้นี่
โอ้
ยังซื้อบ่ได้เด้เต็ม
งวดว่างหันนั่นเพิ่นซื้อบ่ได้ว่าเถาะ
91 ความเดือดร้อนความยังบ่ได้
ได้ฮอด 91 แม่นบ่
เอาคืนเลย
ได้ฮอด 91 ได้ฮอดอัน
46 เลย
46 นี่ติ แต่ว่าขอโทษหลายๆ อันซื้อบ่ได้
เอาคืน เอาคืน มันเต็ม
ดังคักโพดแม่นบ่
ก็เขาคืนเต็มแล้วเขากัน เขากันเนี่ย
โอ้ย ก็ว่าข่อยเอามาให้ก็บ่ หมู่เจ้าก็บ่ให้ข่อยจักหน่อยเนี่ยเนาะ ก็สิบ่ว่าแน่
เขายังไม่ผู้ขายบ่ให้เขาเลย
แต่ว่างวดนี้ เจ้เพิ่นเป็นคนรับโทรศัพท์บ่ เพิ่นก็ได้ว่าให้ข่อยซื้อก่อนเด้อว่าตาติ ข่อยบ่ทันได้ให้บอกเจ้า เขาว่าคันบอกเซียนมานี่ เซียนนี่สิไปฟ้าวให้ซองก่อน เพิ่นสิซื้อบ่ได้
เอ้ย จังหวะเดินแท้
เออ บาดนี้ก็เลยว่าขออนุญาตให้เจ้าของผู้เพิ่นได้มานี่ซื้อซะก่อนซะ แม่นบ่ เพิ่น เจ้าได้คุยกันกับเขาเจ้าบ่นี่
ถามว่าแท้เลขมาไปเด็กต้องเมียเนี่ย เมียไปแล้ว
เฮ้ย
ให้เมียแล้วเนี่ย
โอ้ เพิ่นลอยให้กันแล้ว เจ้าก็ได้คุยกับเพิ่นอยู่
คุยคราวเดียว
เออ คุยคราวเดียวก็ได้ถามว่าอิสราเอล
เขาบอกใครแล้ว บอกเมียใครแล้ว บอกใครแล้ว
ติ โอ้ เลขก็อยู่นำเมียแล้วว่าติ ป้าทูเป็นจังได๋เนาะสิว่าจังซั่นเนาะบาดนี้
มันแหม่มันเสียงไว้ของมันซื้อมาเลยเนาะ
เออ ผู้เดียวกันแม่นบ่ ผู้ที่ให้ 746 มานี่แม่นบ่
ผู้เดียวกัน ผู้เดียวกัน
คนเดียวกันเลย งวดนั้นเพิ่นให้มาหั่นพี่น้อง ให้มาตรงๆ นี่แหละ แต่ให้กลับพร้อมงวดที่ผ่านมา คนเดียวกันเพิ่นว่า เขาเจ้าสิมาง่ายบ่ เขาเจ้าสิมาง่ายบ่ อิสราเอลหรือว่าสิ
5-6 ปีพุ้นละ
โอ้ ไป 5-6 ปี เขาเจ้าถืกบ่ ห้างนั้นถืกบ่
เขาบ่ซื้อดอก เนี่ยเขาซื้อ
โอ้ เขาเจ้าส่งมาให้ทางบ้านซื้อ
เขาซื้อเขาบ่ซื้อเด้
โอ้
ให้กันนะ เขาซื้อเขาบ่ถือ แบบนั้นเขาบ่ให้ซื้อดอก
โอ้ คือลอยอยู่กับบ่จักดอกเนาะ เขาเจ้าก็เอามาให้เนาะ
เลี้ยงเขาแหละ แม่ง
ถืกบ่ถืก แต่ว่าเขาเจ้าก็มีน้ำใจเอามาให้เฮา
ถ้ากันแล้ว
เออ แต่ว่าเจ้าถามอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าว่าให้แฟนไปแล้ว ไปถามเอา ถามเอานำกันติ <laughs> เอา อย่างนี้บาดนี้โทรหาบาดนี้แสดงว่าซื้อไว้แล้วแม่นบ่นี่
มาแลง มาแลง มาแลง
เอ้า
มาค่ำขึ้น มาค่ำขึ้น มาค่ำพอแล้วบ่ไป
โอ้
แลงมันสิมาแลงจักหน่อย บ่าย 3 นี่
โอ้ จักหน่อยปล่อยเลยสิไปเลย
ไปตัว
เอา สิทันบ่หาครับ
ทัน มันทันหลายแล้ว
บางคนอาจสิบ่ทันได้มีเวลาเบิ่งติ
บ่วันเฮามัน มื้อเฮาซื้อมื้อขายมันเต็มก่อนเนาะ
เออ เฮา
เที่ยงไม่ได้ซื้อแล้วมาคืนว่าคืนมา
เออ เออ ซื้อไว้แล้วมันว่าคืนเฮาติ
เออ
แทนที่เฮาสิได้เนาะ
ธรรมดาแหละ
โอ้
เขาซื้อสากคน
คุยกันว่าจังได๋เนี่ย เจ้าได้คุยกัน เรื่องเลขตัวนี้เขาเจ้าเอามาแบบใด
เดี๋ยวเขาแล้วเขาส่งให้ก็ตามนั้นน่ะ
ก็บ่รู้จักที่ไปที่มาแม่นบ่ คือว่าเขาเจ้าว่าได้มาแล้วก็ตัวใดคือตัวนั้นแม่นบ่
ใช่ เท่านั้นแหละ
คือว่าหันกัน โอ้ย ลือกันสนั่นสั่นพื้น มันแม่นบ่อยู่หั่น
ของปลอมติ
ของปลอมของแท้อยู่หั่น ผลออกมาจังฮู้จักว่าสิแท้บ่ปลอมก็บ่รู้ล่ะ แต่ว่ามันออกเนาะ เขาเจ้าก็ให้มาจังซั่น
สมฮูเขาแล้ว เขามาซื้อตามนั้นแหละ มาก็ซื้อไป
ชอบก็จัดเนาะ ขัดกะผ่าน เจ้าลงทั้ง 46 ลงทั้ง 91 แม่นบ่ว่าหั่น
มือใส่ที่
แต่ว่าคืนหมด
พวกอันเด็กกันที่มันล่างมานะ ไปดำนาไปเพิ่นมา ก็ 11 เดียว ถือ 50,000 มา
ป๊าด ให้ล่าง 91
ดำนาเขาเจ้าละมื้อนั่นน่ะ มื้อเลขออกละ มื้อก่อนเลขออกมื้อนึงน่ะ คือมันซ่องแม่ซ่องเข็มอะ
เออ ซ่องกรุงเทพฯ
คือเคยมาให้ 91 มาถือ 50,000 มา
เอ้า
อันนี้เฮามันนั่นซุมมันนั่นมันบ่เข้าบ่
เออ ซองล่าง ซองล่างว่าหั่นบ่เข้า
เขาอยู่แต่ว่าเขาถือก็มื้อสุดท้ายบอก 91
โอ้ มื้อสุดท้ายมา 91
ไปดำนาใส่เขาแล้วมื้อมา
อ้าว
มื้อมาไปซื้อมาแต่ว่ามื้อให้มาแล้วเด้อ เดี๋ยวอีกบ่
ซองล่าง
ให้มาแล้ว
ว้าย พี่น้อง เดี๋ยว
สองเด้งเลย <laughs> แต่ว่าส่งกันเนี่ย ส่งกันอยู่ แต่วันที่มันจะออกบนเที่ยวล่างกันมาคนนั้น
โอ้ ซองล่างงวดที่ผ่านมาเขาเจ้าให้มาติด 5 แม่นบ่ แต่ว่ามื้อสุดท้ายให้ 91 ตัวเดียว
91 ตัวเดียว มื้อดำนาเขาที่
โอ้
ที่จำที่ไปดำนาใช่ไหมเจ้าน่ะ
เขาเจ้าบอกว่ามาตัวเดียวเลย
โทรหามันเขาเจ้าถือ 50,000 คือให้ลูกเคย 50,000 เลย
ป๊าด เฮามาบ่ทันเนาะ เฮาบ่ทัน มันบ่สิออกแล้วเนาะ
บ่ แล้วคนมือท้ายมือนี่ว่ามันซื้อแล้วมันซื้อข่อยไปดำนาตอนมาเที่ยงขึ้นมาบ้าน
เออ
เขาคืนว่ามันเต็มแล้ว
โอ้ เอาพี่น้อง ซองล่างใครที่รอ งวดที่ผ่านมาว่าแม่นหลุดบ่แม่นเด้อพี่น้อง มื้อสุดท้ายเขาเจ้าให้มา 91 ว่าซั่นดิ 91 ตัวเดียวพร้อม
เขาบ่ซื้อเขาเดี๋ยวเขาซื้อหลายพันคูณพันเพิ่นเขาบ่ซื้อเขาเนี่ย
เขาเจ้าพันคูณพันเลย
แต่ว่าที่มันพอเขาว่าถ้าลูกเคยซื้อมาให้เขาซื้อให้ 50,000 นึง
โอ้ ปะโถ ปะโถ เอา มันมี
เขาบ่เล่นเงินพันเขาเนี่ย เขาเล่นหมื่นขึ้นล้านเขาเล่นเขาเนี่ย
เออ ถือคือ
เขาคือเอานะ
ได้เงินล้านโลด
เขาบอกในห้องซื้อธรรมดาซื้อ
แต่ว่างวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายให้ 91 เนาะ เลขซองล่างนี่แม่นบ่
30 ละมือใส่
โอ้
มีอะไรไปซื้อเขามาคืน
เพิ่นก็เลยเครียดหลาย
ใบบาท
บ่ได้จักบาทได้ แต่ว่าได้เลขมา แต่ว่าซื้อบ่ได้ติ
เขาคืนเนี่ย
เอาบาดนี้ ลับอิสราเอลเฮาเป็นจังได
นี่ตัวเก่ามาไปนี่ มายัง
หืม
ตัวเก่ามายัง
เอา อย่าเว้าเล่น อย่าเว้าเล่น
แกนี่ได้เห็นนี่นะ
ฮะ
ที่นี่ใช่ไหมได้ยินนะ นี่ไหม
เออ
ที่สนิทไหม
โอ้
นี่ไหม สนิทไหม สองคู่นี่ไหมเป็นตัวเก่าเรื่องสังเกตหน่อย
เออ ว้าย ว้าย มันสิมีคนซื้อนำอีกบ่ล่ะบาดนี้
ก็ได้เธอเนี่ย
โอ้ อ้าว พี่น้อง
เด็กว่าบ่มีค่ารถบ่ไปเด้
เลขตัวเก่านี่ แต่ว่าบ่มีค่ารถ แต่ว่ามันตัวเก่าอีกตัวนี้
ตั้งแต่สองอย่างหาก่อนที่เอาแค่สองสองเตียนเนาะ
เต้ เอาตัวเดิมตัวเก่าว่าซั่นพี่น้อง
มีสองคู่นะ สองคู่นะ เป็น
เอา มีสามตัวสองชุด
นั่นแหละ จังมันมาจะ แต่ว่าจังมันมาตรวจเอาเด้อ เสียบกับกันไม่แน่นอนเนี่ย
เพิ่นว่า
เสียบกับกัน เขาบอก โอ้ ยิงสี่ตัวเดียวนี่
เออ
ยิงสี่ตัวเดียว
โอ้
นั่นแหละ
โอ้
ว่าค่ารถบ่มี ค่ารถบ่ไป 46
โอ้
ก็ผมบอกอยู่เนาะ คิดว่าเนาะ ซื้อ
เอาตัวเก่าแล้วนี่ โอ้ พี่น้อง
ว่าซื้อตัวไปนำหั่นน่ะ ตัวไปนำ
เพิ่นว่าไหนไง
ซื้อตัวไปนำ ตัวไป
ซื้อตัวไปนำ
มาซับตัวไปนำ
ซื้อตัวไปนำ
แต่ว่ามันมาดิ่งสี่ตัวเดียวนี่ มันมีแต่มากัน มากัน
โอ้
แต่ว่าตัวก็ออกไป มาบอกยังไปซื้อ
คันว่ามันบ่ออกอีกดอกติ บ่ต้องซื้อติ
ไม่ซื้อ ซื้อผู้เดียวเนาะ
โอ้ เขาจะเอาผู้เดียว
สามคู่น่ะท่านน่ะ
เอามีตัวใดเนี่ย บอกเอฟซีดู
146 มันออก 246 มา
ว่าหัน 246
สองเตะถิ่มยังหนึ่งตัว
สองสลัดออก
เอายังหนึ่งตัว
เหลือ 146 พี่น้อง ฟังเอาเด้อ 146 ครับผม
948
และชุดที่สอง 948
แต่สองตัว 07
สองตัว 07 พี่น้อง อ้าว นี่คือลับอิสราเอลที่เซียนขุนไก่เพิ่นนำเสนอมา
ที่ว่าคุณเห็น 07 มันเป็นล่างแล้วเจ๊ก็ได้ เห็นว่านะ ให้มาถึงทำไมจะเป็นสองตัวเนาะ ผมคิดว่ามันเป็นล่างก็เมาเห็นเนาะ บ่ว่าบนล่างบ่ว่านี่มาเห็นเนาะ
ว้าว มีมาชุดเต็มเลยตัวนี้ มีสองชุดเลย
แต่ว่าตัวก็บอกยังบ่ต้องซื้อ
ผู้ใดว่ามันตัวเก่าบ่มัก บ่ต้องซื้อ
บ่ซื้อผู้เดียวแล้ว
ข้อยสิเอาผู้เดียว งวดนี้เจ้
เออ
โอ้โถ บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ตัวเดิมตัวเก่า ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องลงทุนเพิ่นว่า เนาะ ไม่เป็นไร
ตามใจเด้
ตามใจ
ใจผู้ชมคือว่า
เพิ่นเน้นตัวใดบ่
บ่ เพิ่นว่าซั่นล่ะ
เอาหมดเลย
ตัวนี้เอาแต่สี่ไหม เอาสี่ไปวิ่งไหม มีสี่ไหม
ติดสี่มันก็มีสี่หมดตัวกลับตัวน่ะ
แต่อะไรก็มีสี่ 1 4 9 4 6 4 8 ตัวน่ะ
โอ้ วิ่งสี่ฮะ ทำให้ไผมักวิ่งติ
เห็นมาสองตัวซับเอาเนี่ยแหละ มีแค่สี่คู่นี่แหละ มันน่ะ
โอ้
41 49 46 6 กันตัว สี่คู่แต่มักสี่
แต่ว่าสามตัวมีสองชุดได้พี่น้องเด้อ
เลือกตัวเอา ตัวเอา
เอา บ่ต้องวงต้องวิ่งนะหรอก เอาตัวนี้เลย
จับไป
เอาตัวตรงเลย
โตเป็นบ่ย่างจริง
โตมันบ่ย่างเนี่ย เอา จับให้เอฟซีเพิ่นดูบัดนี้ นี่คือชุดลับอิสราเอล
ว่าจะตัวเก่าเนี่ย แต่ว่านี่สิ
ของเซียนขุนไก่ที่เพิ่นนำมาเสนอพี่น้อง เอา นี่คือชุดลับอิสราเอล เอาผู้ใดมักก็ค่อยจัด เซียนขุนไก่เพิ่นนำเสนอ คุยกันมา ผู้เก่า ผู้ที่ว่าให้ 746 มานี่ละเนาะ แต่งวดนี้เขาเจ้าให้มาชุดนี้ ไม่ต้องสืบ ใครบ่ชอบบ่เป็นหยัง ให้ข้อยซื้อผู้เดียวก็ได้เพิ่นว่า <laughs> โอ้ แคปหน้าจอพี่น้อง ไม่มีตัวเน้นเนาะ
บ่ บ่
ให้เอาบ่ได้หมดทุกตัว
เท่านั้นเนาะ มันขึ้น 500 พอตัว
แต่ว่าส่วนมากมันออกตรงๆ เนาะ
เพราะตัวเก่าคิดว่า
คือจังงวด 9592 ก็ออก 92
52 นี่ 52 2 ยังไปติ
แล้วก็มาให้ 746 มันออก 246 งวดนี้ 146 948 พี่น้อง เพิ่นว่าคันอยากวิ่ง วิ่ง 4 วิ่ง 4 ก็ติด 4 นี่แหละเนาะ 07 ยังคงเดียวมาอีกแล้ว 07 จะเอาจนออกให้ได้พ่อ
เดี๋ยวยังล่างหมดแล้ว
โอ้ เอาพี่น้องเนาะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุคนเนาะ เห็นกันไหม นี่คือลับอิสราเอล โดยเซียนขุนไก่เพิ่นนำเสนอให้ครับ คุยกันจนสายใหม่เพิ่นว่า ได้แล้วแม่นบ่ สิไปหาซื้อแล้วแม่นบ่
สามนี่นะ
โอ้ ฟ้าวมาเด้อว่าข่อยสิไปธุระนี่ก็คือสิไปหาซื้อเลขนี่ตินี่
เชิญตัว
ป๊าดตัวพี่น้อง เอาแคปหน้าจอครับผม เนาะ เอา มีสร้อยโชคได้หมานก็อย่าลืมเซียนขุนไก่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้โชคดีมีชัยสุขุทุกคน ใครที่เข้ามาติดตาม เฮงๆ ปังๆ ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ โชคหมาน สวัสดีครับ